เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสอง คุณเคยมีประสบการณ์การซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือไม่ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริง จากคุณเม่า ซึ่งเป็นคนพื้นเพที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มีเรื่องชวนขนหัวลุกมาเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า น้าของคุณเม่าชื่อน้าหมู แกเพิ่งกลับจากเกณฑ์ทหาร น้าหมูเป็นน้องคนสุดท้องของแม่นิด แม่นิดของคุณเม่ามีพี่น้องตั้ง6คน แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่3คนเท่านั้น คือแม่นิด น้าไก่และน้าหมู บ้านเราทำนา แต่รายได้ไม่พอยังเป็นหนี้อยู่เยอะ แม่นิดต้องไปทำงานเป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่กรุงเทพ อยู่ทางนี้ พ่อกับน้าหมูไปเป็นลูกจ้างไร่ผลไม้ที่อีกอำเภอหนึ่ง เมื่อเดือนกรกฎาคม แม่นิดกับป้าแมว คนข้างบ้าน ขอลานายที่กรุงเทพเพื่อที่จะกลับมาดำนาที่บ้านเรา ป้าแมวมีเสื้อผ้าที่นายให้มาแจกลูกๆหลานๆอยู่มากมายเป็นลังๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าผู้ชายสีสดๆ ทั้งเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและแขนยาว เสื้อยืดเสื้อวอร์ม กางเกงยีน เป็นขนาดตัวที่มีแต่น้าหมูเท่านั้นที่สามารถใส่ได้ เพราะมันเป็นไซส์ S ตัวเล็กแบบเล็ก เด็กวัยรุ่น ผอมๆ น้าหมูผอมมาก เลยสามารถใส่ได้ แกชอบใจใหญ่ เพราะมันดูใหม่เอี่ยมมากๆ พอถึงเทศกาลเข้าพรรษา เรามีงานบวชงานบุญ ไม่ใช่ที่หมู่บ้านของเม่านะ แต่เป็นหมู่บ้านอื่น ตำบลอื่น งานใหญ่ที่สุด คืองานบวชลูกเจ้าของโรงสี เราก็เลยว่าจะไปร่วมงานกัน พ่อแม่ทำนาเสร็จปลายเดือนกรกฎาคมพอดี คืนต่อมาเราออกไปงานบวช ต้องเดินไปขึ้นรถไกลออกไปพอสมควร น้ำหมูใส่เสื้อใหม่สีเขียว กางเกงยีน พ่อแม่เดินนำหน้าไปก่อน แล้วก็น้าหมู ส่วนเม่าก็ตามหลัง ทีแรกก็ก้มหน้าก้มตาเดิน มีอยู่ตอนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมอง ก็ร้องอยู่ในใจว่าเอ๊ะ คนที่เดินอยู่ข้างหน้า ทำไมไม่ใช่น้าหมูนี่นา น้าหมูผมสั้นเกลียน แต่ผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวกางเกงยีน ผมดกหนามากๆเลย ยาวเกือบละบ่าเลยละ ตอนที่เห็น คุณเม่าก็ตกใจแต่ยังไม่ได้คิดเรื่องอะไรที่มันเป็นผี นึกแค่ว่าอยู่ดีๆใครมาเดินกับเราวะ แต่เม่าเผลอตัวเรียกว่าน้าหมู ผู้ชายคนนั้นก็หันมา แต่เขาหันมาทั้งๆที่ยังเดิน และหันมาแต่หัว คือไม่ใช่เหลียวมานะ มันเหมือนกับหัวของเขาค่อยๆหมุนกลับมา ชัดแล้วว่าไม่ใช่น้าหมู หน้านั้นเต็มไปด้วยเลือด ใบหน้า แกผิดรูป ดวงตาปูดโปนแสยะยิ้มอย่างน่าสยดสยอง เม่าเห็นแบบนั้นถึงกับช็อก หยุดเดินเพราะขาแข็ง ก้าวไม่ออกจริงๆ สิ่งเดียวที่ทำให้ได้ในตอนนั้นก็คือการตะโกนร้องเรียกแม่เสียงหลง ก่อนที่ใบหน้านั้นจะค่อยๆหันกลับไปตามเดิม แม่ดุเม่าว่าตะโกนอะไรออกไปตกใจกันหมด เม่าเดินไม่ออกก้าวขาไม่ได้ ร้องเรียกแม่อีกที คราวนี้ร้องไห้โฮเลย พ่อกับแม่ก็ตกใจกันใหญ่ น้าหมูก็ทำหน้าเผลอหลา เม่ากลัวมากมันหนาวจับใจหนาวจนตัวสั่น เม่าบอกแม่ว่า น้าหมูนะไม่ใช่น้าหมู ตอนนั้นเม่ารู้สึกวูบๆคล้ายจะเป็นลม กลัวมาก หนาวสั่นมากไปหมด จนพวกเราทุกคนกลับบ้านไม่ได้ไปงานบวชกันต่อ พอกลับมาถึงบ้าน แม่ก็เปิดไฟสว่างหมดทุกๆห้อง เม่าก็เล่าว่าเห็นอะไร พ่อบอกว่านึกแล้วเชียวสังหรณ์อยู่เหมือนกัน เพราะวันก่อน พ่อก็เห็นหน้าน้าหมูกลายเป็นผู้ชายคนนั้น ลักษณะเดียวกับที่เม่าเห็นไม่มีผิด พอน้าหมูได้ยินก็รู้สึกหน้าซีด รีบเปลี่ยนเสื้อออกแล้วเอาผ้าทั้งหมดไปคืนป้าแมวทันที พ่อแม่และเม่า และน้าหมูไปหาป้าแมวที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ ป้าแมวทำท่างงๆแต่ก็เชื่อ แกทำท่าขนลุกพลางร้องว่า ฮ่า ฉันไม่น่าเอามาเลย แม่นิดถามว่าเสื้อผ้านี้ของใคร ป้าแมวบอกว่าเป็นของหลานชายในป้าแมวเอง เขาเป็นนักศึกษาวิทยาลัย แต่เอาแต่เที่ยวเตร เลยโดนไล่ออกคงจะติดยาเสพติดอะไรสักอย่างด้วย ป้าแมวได้ยินมาอย่างนั้น ข้อสำคัญคือเขาฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับ กับเหล้าในห้อง ของตัวเอง เสื้อผ้าพวกนี้พ่อแม่คนตายเขาบริจาคเป็นทาน ป้าแมวเห็นว่ามันยังใหม่ ก็เลยเอามาฝากกันนี่แหละ นึกไม่ถึงจริงๆว่าผีเจ้าของเสื้อผ้าจะตามมาถึงนี่แถมยังดุขนาดหนักอีกด้วย เขาคงจะหวงของเขานั่นแหละ พอวันรุ่งขึ้น เราเผาเสื้อผ้าทั้งหมด เพราะไม่มีใครกล้ารับไปใส่อีก มีแต่ทำท่าขนลุกขนพองถอยหนีกุดกรูดกันทั้งนั้น ต่อให้เป็นเสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆก็ไม่มีใครใจถึง กล้าใส่มันอีก เพราะกลัวโดนผีหลอกกันทั้งนั้น เสร็จแล้ว พวกเราก็ตะเวนกันไปทำบุญ ตอนไปทำบุญ ท่านว่ากรุณาอย่านำเสื้อผ้าของผู้ตายมาบริจาคให้คนอื่นเลยเพราะถ้าเจ้าของไม่ห่วงก็แล้วไป แต่ถ้าเจ้าของเขาห่วงมากๆแบบลายนี้ติดตามมาปรากฏกายให้เห็น ดีไม่ดีคนขวัญอ่อนอาจจะตกใจจนหัวใจวายตายเองง่ายๆก็ได้ คิดจะทำบุญทำทานกลับกลายเป็นทำบาปโดยไม่เจตนาเลยนะครับ เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสอง คุณเคยมีประสบการณ์การซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือไม่ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริง จากคุณเม่า ซึ่งเป็นคนพื้นเพที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มีเรื่องชวนขนหัวลุกมาเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า น้าของคุณเม่าชื่อน้าหมู แกเพิ่งกลับจากเกณฑ์ทหาร น้าหมูเป็นน้องคนสุดท้องของแม่นิด แม่นิดของคุณเม่ามีพี่น้องตั้ง6คน แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่3คนเท่านั้น คือแม่นิด น้าไก่และน้าหมู บ้านเราทำนา แต่รายได้ไม่พอยังเป็นหนี้อยู่เยอะ แม่นิดต้องไปทำงานเป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่กรุงเทพ อยู่ทางนี้ พ่อกับน้าหมูไปเป็นลูกจ้างไร่ผลไม้ที่อีกอำเภอหนึ่ง เมื่อเดือนกรกฎาคม แม่นิดกับป้าแมวคนข้างบ้าน ขอลานายที่กรุงเทพเพื่อที่จะกลับมาดำนาที่บ้านเรา ป้าแมวมีเสื้อผ้าที่นายให้มาแจกลูกๆหลานๆอยู่มากมายเป็นลังๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าผู้ชายสีสดๆทั้งเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและแขนยาวเสื้อยืดเสื้อวอร์มกางเกงยีน เป็นขนาดตัวที่มีแต่น้าหมูเท่านั้นที่สามารถใส่ได้ เพราะมันเป็นไซส์ S ตัวเล็กแบบเล็ก เด็กวัยรุ่นผอมๆน้าหมูผอมมากเลยสามารถใส่ได้ แกชอบใจใหญ่ เพราะมันดูใหม่เอี่ยมมากๆพอถึงเทศกาลเข้าพรรษา เรามีงานบวชงานบุญ ไม่ใช่ที่หมู่บ้านของเม่านะ แต่เป็นหมู่บ้านอื่น ตำบลอื่น งานใหญ่ที่สุด คืองานบวชลูกเจ้าของโรงสี เราก็เลยว่าจะไปร่วมงานกัน พ่อแม่ทำนาเสร็จปลายเดือนกรกฎาคมพอดี คืนต่อมาเราออกไปงานบวช ต้องเดินไปขึ้นรถไกลออกไปพอสมควร น้าหมูใส่เสื้อใหม่สีเขียว กางเกงยีน พ่อแม่เดินนำหน้าไปก่อน แล้วก็น้าหมู ส่วนเม่าก็ตามหลัง ทีแรกก็ก้มหน้าก้มตาเดิน มีอยู่ตอนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมอง ก็ร้องอยู่ในใจว่าเอ๊ะ คนที่เดินอยู่ข้างหน้า ทำไมไม่ใช่น้าหมูนี่นา น้าหมูผมสั้นเกรียน แต่ผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวกางเกงยีน ผมดกหนามากๆเลย ยาวเกือบละบ่าเลยละ ตอนที่เห็น คุณเม่าก็ตกใจ แต่ยังไม่ได้คิดเรื่องอะไรที่มันเป็นผี นึกแค่ว่า อยู่ดีๆ ใครมาเดินกับเราวะ แต่เม่าเผลอตัวเรียกว่า น้าหมู ผู้ชายคนนั้นก็หันมา แต่เขาหันมาทั้งๆที่ยังเดิน และหันมาแต่หัว คือไม่ใช่เหลียวมานะ มันเหมือนกับหัวของเขาค่อยๆหมุนกลับมา ชัดแล้วว่า ไม่ใช่น้าหมู หน้านั้นเต็มไปด้วยเลือด ใบหน้า แกผิดรูป ดวงตาปูดโปน แสยะยิ้มอย่างน่าสยดสยอง เม่าเห็นแบบนั้นถึงกับช็อก หยุดเดินเพราะขาแข็ง ก้าวไม่ออกจริงๆ สิ่งเดียวที่ทำให้ได้ในตอนนั้นก็คือ การตะโกนร้องเรียกแม่เสียงหลง ก่อนที่ใบหน้านั้นจะค่อยๆหันกลับไปตามเดิม แม่ดุเม่าว่าตะโกนอะไรออกไปตกใจกันหมด เม่าเดินไม่ออก ก้าวขาไม่ได้ ร้องเรียกแม่อีกที คราวนี้ร้องไห้โฮเลย พ่อกับแม่ก็ตกใจกันใหญ่ น้าหมูก็ทำหน้าเผลอหลา เม่ากลัวมาก มันหนาวจับใจ หนาวจนตัวสั่น เม่าบอกแม่ว่า น้าหมูนะ ไม่ใช่น้าหมู ตอนนั้นเม่ารู้สึกวูบๆ คล้ายจะเป็นลม กลัวมาก หนาวสั่นมากไปหมด จนพวกเราทุกคนกลับบ้าน ไม่ได้ไปงานบวชกันต่อ พอกลับมาถึงบ้าน แม่ก็เปิดไฟสว่างหมดทุกๆห้อง เม่าก็เล่าว่าเห็นอะไร พ่อบอกว่านึกแล้วเชียว สังหรณ์อยู่เหมือนกัน เพราะวันก่อน พ่อก็เห็นหน้าน้าหมู กลายเป็นผู้ชายคนนั้น ลักษณะเดียวกับที่เม่าเห็นไม่มีผิด พอน้าหมูได้ยินก็รู้สึกหน้าซีด รีบเปลี่ยนเสื้อออก แล้วเอาผ้าทั้งหมดไปคืนป้าแมวทันที พ่อแม่และเม่า และน้าหมูไปหาป้าแมวที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ ป้าแมวทำท่างงๆ แต่ก็เชื่อ แกทำท่าขนลุกพลางร้องว่า ฮ่า ฉันไม่น่าเอามาเลย แม่นิดถามว่า เสื้อผ้านี้ของใคร ป้าแมวบอกว่าเป็นของหลานชายในป้าแมวเอง เขาเป็นนักศึกษาวิทยาลัย แต่เอาแต่เที่ยวเตร เลยโดนไล่ออก คงจะติดยาเสพติดอะไรสักอย่างด้วย ป้าแมวได้ยินมาอย่างนั้น ข้อสำคัญคือ เขาฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับ กับเหล้าในห้อง ของตัวเอง เสื้อผ้าพวกนี้ พ่อแม่คนตายเขาบริจาคเป็นทาน ป้าแมวเห็นว่ามันยังใหม่ ก็เลยเอามาฝากกันนี่แหละ นึกไม่ถึงจริงๆว่า ผีเจ้าของเสื้อผ้าจะตามมาถึงนี่ แถมยังดุขนาดหนักอีกด้วย เขาคงจะหวงของเขานั่นแหละ พอวันรุ่งขึ้น เราเผาเสื้อผ้าทั้งหมด เพราะไม่มีใครกล้ารับไปใส่อีก มีแต่ทำท่าขนลุกขนพอง ถอยหนีกุดกรูดกันทั้งนั้น ต่อให้เป็นเสื้อผ้าใหม่ๆ สวยๆ ก็ไม่มีใครใจถึงกล้าใส่มันอีก เพราะกลัวโดนผีหลอกกันทั้งนั้น เสร็จแล้ว พวกเราก็ตะเวนกันไปทำบุญ ตอนไปทำบุญ ท่านว่ากรุณาอย่านำเสื้อผ้าของผู้ตายมาบริจาคให้คนอื่นเลย เพราะถ้าเจ้าของไม่ห่วงก็แล้วไป แต่ถ้าเจ้าของเขาห่วงมากๆ แบบลายนี้ ติดตามมาปรากฏกายให้เห็น ดีไม่ดีคนขวัญอ่อน อาจจะตกใจจนหัวใจวายตายเองง่ายๆก็ได้ คิดจะทำบุญทำทาน กลับกลายเป็นทำบาปโดยไม่เจตนาเลยนะครับ